นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
ค่ะ
ที่ลานนี้นะครับ
พาทุกคนมาทำบุญนะคะวันปีใหม่ ที่วัดห้วยมงคลนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลค่ะ
อยู่ที่ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทุกคน เวลาทุกคนมานะคะ ไม่ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ มีที่ ให้เช่านะคะ บูชาที่นี่ด้วยนะคะ ซึ่งวัดหลวงปู่ทวดนะคะ หรือวัดห้วยมงคลสมัยก่อนชื่อวัดห้วยคดนั่นเองค่ะ เวลาเรา ติดทองนะคะ ก็จะมีองค์พระเกจินะคะ รอบ เจดีย์นะคะ รอบองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยนะคะ เราก็จะเดินเวียนติดทองนะคะ มีหลายองค์นะคะ
อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ขอให้ หลวงปู่ทวดคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ให้เราลอดใต้ท้องช้าง3รอบนะคะ ก่อนจะลอดนะคะ ก็มีบทสวดให้อธิษฐานก่อนนะคะ แล้วค่อยไปลอดได้นะคะ
วัดห้วยมงคลค่ะ ที่วัดห้วยมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ทุกคนสามารถไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธร องค์ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ที่วัดห้วยมงคลค่ะ